ปัญหาความยากจนของเกษตรกรเป็นปัญหาสำคัญอันดับต้นๆของประเทศไทย เนื่องจากเกษตรกรส่วนใหญ่มีระดับรายได้ต่ำกว่ามาตรฐาน ซึ่งเกษตรกรได้ปรับเปลี่ยนวิธีการผลิตแบบพึ่งพาตนเองมาเป็นการผลิตในเชิงการค้ามากขึ้น ด้วยการหันไปปลูกพืชเชิงเดี่ยว หรือปลูกชนิดเดียวแทนการปลูกพืชแบบผสมผสาน ทั้งนี้เพื่อให้ได้ผลผลิตเป็นจำนวนมาก และจะต้องพึ่งพาสารเคมีมากขึ้น จนธรรมชาติสูญเสียความสมดุลในระบบนิเวศไปเกือบหมดสิ้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยในเรื่องความเป็นอยู่ของเกษตรกรอย่างมาก จึงได้พระราชทานแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่แบบพอเพียง สามารถเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ด้วยการประหยัดลดรายจ่ายด้วยแนวทางการจัดการทรัพยากรระดับไร่นาเสียใหม่ เพื่อให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองในด้านอาหารได้ก่อนเป็นอันดับแรก เช่น ปลูกข้าว พืชผักผลไม้สวนครัวเป็นต้น ด้วยการส่งเสริมให้ทำการเกษตรแบบผสมผสานในแบบไร่นาสวนผสมรวมทั้งส่งเสริมให้มีการเลี้ยงสัตว์ เช่นไก่และปลาเป็นต้น อีกทั้งยังส่งเสริมเกษตรกรใช้เวลาว่างทำอุตสาหกรรมในครัวเรือน ในรูปแบบของงานจักสาน ถักทอ และการแปรรูปอาหาร เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตร อันเป็นการสร้างรายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งด้วย แนวความคิดเกษตรทฤษฎีใหม่ในแบบเศรษฐกิจพอเพียง เป็นทางรอดของเกษตรกรชาวไทยในระยะยาวไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ เช่นฝนแล้ง อุทกภัย หรือเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจ ก็จะไม่ส่งผลกระทบที่รุนแรง ถ้าทุกคนยึดหลักความพอดี บนพื้นฐานของการพึ่งพาตนเอง รวมทั้งมีความเอื้ออาทรต่อคนอื่นๆ มีความเอื้อเฟื้อให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก็จะสามารถผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดี